ไอซ์รักชนกศรีนอกลงพื้นที่ลุยงานต่อเนื่องได้ยินชาวบ้านพูดเรื่องโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานเผยกับชาวบ้านอย่ายอมแพ้ลงพื้นที่ทำงานต่อเนื่องกับไอซ์รักชนกศรีนอกภายหลังจากเสร็จสิ้นการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบแรกไปแล้วนั้นและล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กรักชนกศรีนอกรักชนกศรีนอกระบุว่าเช้านี้ที่หนองแขมว่างจากงานสภาแล้วรีบมาเจอประชาชนเลยฮะงานสภาจะทำให้เต็มที่งานพื้นที่จะทำให้เต็มร้อยเสมอต้นเสมอปลายเสมอไปไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเครียดกับการโหวตเมื่อวานทำไมเราชนะแล้วแต่ยังต้องติดล็อกอะไรเต็มไปหมดทำไมผู้มีอำนาจยังฝืนมติประชาชนไอเข้าใจหัวอกทุกคนขอให้ทุกคนอย่าท้ออย่าถอดใจอย่าทิ้งฝันของพวกเรากลไกสืบทอดอำนาจมันถูกวางทั้งระบบและคนเอาไว้หลายปีจะแก้ไม่ง่ายแต่พวกเราก้าวไกลจะทำแน่เราเดินมาไกลแต่ในทุกๆก้าวมีคนร่วมเส้นทางกับพวกเราเพิ่มขึ้นทุกวันขอให้กอดคอสู้ไปด้วยกันขอชนะแค่ครั้งเดียวสิ่งที่พวกเราต้องทำคือทำงานให้หนักขึ้นทั้งงานในพื้นที่และทำงานทางความคิดนี่เป็นจังหวะที่ดีมากที่สังคมตั้งคำถามว่าประเทศเรามันเป็นอะไรทำไมบิดเบี้ยวขนาดนี้ช่วยกันเปลี่ยนใจคนให้เขาเข้าใจคุณค่าประชาธิปไตยไม่ใช่เพื่อก้าวไกลไม่ใช่เพื่อพิธาแต่เพื่ออนาคตของประเทศนี่รวมถึงพวกเราเองและลูกหลานเราด้วยเราจะชนะอย่างเด็ดขาดได้เมื่อความคิดของคนทั้งสังคมเปลี่ยน